แล้วคุณน่ะ มีมารยาทมากนักเหรอคะ
นี่คุณกล้าว่าผมเหรอรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
คุณตำรวจคะรีบมาด่วนเลยนะคะ เออมีคนขโมยรถค่ะ
ก็อีป้าข้างบ้านนี่ไม่มีน้ำใจ อ่า อ่า โอ้ ป้ายแดงเลย โอ้ สวยไปหมดเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ อืม
อันนี้เป็นเอกสารของรถทั้งหมดนะคะ แล้วก็นี่ค่ะกุญแจรถ
อ๋อขอบคุณมากเลยครับ ในที่สุดผมก็ได้รถป้ายแดงมาโอ้ยสวยมากๆป้ายทะเบียนใหม่กิ๊บ
เดี๋ยวชมข้างในก่อนเลยไหม
อ่ายินดีเลยครับ เฮ้ย สวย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  โอ้โห ได้เงินจากหุ้นอีกแล้ว เรานี่มันหาเงินเก่งจริงๆเลยนะเนี่ย <laughs> โว้ จะกดกิ่งอะไรกันนักกันหนาเนี่ยเฮ้ยที่บ้านไม่มีเล่นยังไงวะ นี่คุณ ทำไมถึงมากดกิ่งรัวๆแบบนี้มีมารยาทบ้างหรือเปล่า
แล้วคุณน่ะ มีมารยาทมากนักเหรอคะเอารถมาจอดหน้าบ้านฉันเนี่ย
นี่คุณกล้าว่าผมเหรอรู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ฉันไม่รู้หรอกว่าคุณเป็นใครรู้แต่ว่าคุณเนี่ยเอารถมาจอดขวางหน้าบ้านฉันทำไม
คุณรู้ไหมรถคันนี้ราคาเท่าไหร่ รถหรูป้ายแดงขนาดนี้มาจอดหน้าบ้านคุณอ่ะมันจะเสียหายอยู่ตรงไหนคันนี้ผมซื้อมาเงินสดเลยนะและที่สำคัญเนี่ยคุณมีปัญญาซื้อรถป้ายแดงแบบผมมาจอดหน้าบ้านบ้างหรือเปล่า
นี่ถ้ารักรถคุณมากนะก็เอารถเนี่ยไปจอดหน้าบ้านคุณสิ
คุณก็เห็นอยู่ว่าบ้านผมมาที่จอดรถมันเต็มได้รถคันเก่ามันก็เสียสตาร์ทไม่ติดผมตามช่างมาซ่อมอยู่แล้วค่อยย้ายรถออกไปก็แค่จอดรถล้ำนิดล้ำหน่อยหน้าบ้านแค่นี้ แล้งน้ำใจไปได้
นี่ ว่าฉันแรงน้ำใจคุณเองต่างหากที่ไม่เคยมีน้ำใจให้คนอื่นเขาเลยเป็นเพื่อนบ้านกันมาก็ตั้งหลายปีอะฮะทำไมไม่เห็นเคยทำเรื่องดีๆเลย นี่จริงๆวันนี้คุณก็ดูว่างนะทำไมไม่เรียกช่างมาซ่อมรถซะล่ะ
โอ้ย เวลาผมเป็นเงินเป็นทองผมไม่ว่างขนาดนั้นหรอกแค่จอดรถล้ำที่ไปนิดๆหน่อยๆแค่นี้ทำเป็นโวยวายไปได้
ข้ออ้างไม่ว่างหรือว่าไม่สนใจกันแน่
นี่คุณชักจะมากไปแล้วนะ
ไม่รู้แหละคุณนะก็รีบไปตามช่างเนี่ยมาซ่อมรถเก่าๆของคุณจะได้เอารถป้ายแดงคันนี้เข้าไปจอดที่บ้านคุณสักที มีปัญญาซื้อรถป้ายแดงก็ควรจะหาที่จอดให้มันดีๆหน่อยจะได้ไม่ต้องมาจอดลุกล้ำพื้นที่ส่วนตัวของคนอื่น
แค่จอดรถหน้าบ้านแค่นี้ทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้แค่นี้ก็ไม่เห็นจะเกะกะตรงไหน แกก็ยังเดินเข้าบ้านไปได้นี่ ไอ้ใจแคบไอ้ใจแคบ เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย เฮ้ย อืมอีบ้านนี้ เฮ้ย
โอ้ยกดอยู่นั่นแหละ
ออกมาเลย
มีอะไร
คุณมาดูนี่เลย นี่นี่นี่ เห็นไหม นี่คุณ คุณทำแบบนี้กับรถผมได้ยังไง
ทำไม ฉันก็แค่เอากระดาษเนี่ยแปะเตือนสติเจ้าของรถไงที่ชอบมาจอดรถขวางหน้าบ้านคนอื่นอ่ะก็แค่นั้นเอง
ก็นี่มันรถผมแล้วคุณเอากระดาษมาติดแบบนี้แบบนี้ รถผมเป็นรอยเป็นคราบขึ้นมาใครจะรับผิดชอบ
ทำไมแล้วคุณเอารถมาจอดข้างนอกเนี่ยฮะความรับผิดชอบสูงมากมั้ง
นี่มันทรัพย์สินของผมถ้าคุณทำแบบนี้ ผมจะแจ้งความ
อ๋ออยากแจ้งก็แจ้งเลยทำไมคุณก็ทำผิดเหมือนกันและอีกอย่างหนึ่งนะลดราคาก็แพงป้ายก็แดงเอากระดาษแปะแค่นี้ไม่พังหรอก
อืม
ทำไมฮะ
นี่คุณ
ทำไม
คุณครับ ใจเย็นๆก่อนครับทะเลาะอะไรกันครับเนี่ยเสียงดังเชียว
ก็อีป้าข้างบ้านดิไม่มีน้ำใจ รถคันหนึ่งในบ้านผมเสียเลยต้องเอารถคันใหม่มาจอดหน้าบ้านเกินที่นิดนิดหน่อยหน่อยแค่นี้ก็ไม่ยอม
นิดนิดหน่อยหน่อยอะไรฮะจอดมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยแล้วไหนบอกว่าจะเอาช่างมาซ่อมรถเก่าไงไม่เห็นจัดการอะไรสักทีรู้ไหมว่าฉันเนี่ยเข้าออกบ้านลำบาก
โถเรื่องแค่นี้เองครับพี่แบ่งๆกันถือว่าช่วยกันนะครับ
คุณพูดอย่างนี้ได้ไงแล้วนี่คุณเป็นใครเนี่ยฮะมายุ่งเรื่องของฉัน
อ๋อผมก็เป็นเพื่อนบ้านนี่แหละครับพอดีผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ได้ยินเสียงทะเลาะกันนะก็เลยเดินออกมาดูเราอะอยู่หมู่บ้านเดียวกันอย่าทะเลาะกันเลยนะครับนะ
ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ทำผิดและอีกอย่างหนึ่งนะนี่ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังเอารถมาจอดหน้าบ้านฉันอีกนะไม่แค่เอากระดาษแปะนะฉันบอกให้เว้ยเสียเวลาแต่เช้าเลยคนจะรีบไปทำงาน
แกนั่นแหละไอ้ป้า ทำฉันเสียเวลาหมด
มามาพี่ผมช่วย
หญิงอะไรเนี่ยแย่ชะมัดเลย เออแล้วนี่นายเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่เหรอ
ใช่ครับพอดีผมเพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ยังไม่รู้จักเพื่อนบ้านเลยพี่ยินดีที่ได้รู้จักนะครับพี่
อ่ายินดีนะถ้านายอยู่ข้างบ้านฉันนี่ก็คงจะดีเลยเนี่ย
ผมคิดว่าเพื่อนบ้านกันอยู่หมู่บ้านเดียวกันจอดรถหน้าบ้านเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นเรื่องใหญ่เลยนะพี่อีกอย่างนะถนนก็เป็นถนนหมู่บ้านพี่จอดได้จอดไปเถอะ
ก็จริงนะอย่างที่นายว่า
ครับ
เออแต่ก็ขอบคุณมากแล้วกันเดี๋ยวผมไปทำงานก่อนแล้วกันนะ
ได้ครับพี่ โชคดีครับ โชคดีพี่ ป้ายแดงซะด้วย
ครับครับเดี๋ยวผมจะรีบไปสนามบินเดี๋ยวนี้เลยนะครับได้ครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ แท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่
ทางสะดวก
เฮ้ย นั่นใครวะน่ะ ไม่ใช่ไอ้ตะกิดข้างบ้านนี่หว่า เฮ้ย สัญญาณรถดังด้วยเฮ้ยมันมันเอารถไปแล้วไม่ได้แล้วต้องโทรแจ้งตำรวจเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล ฮัลโหลคุณตำรวจคะรีบมาด่วนเลยนะคะ เออมีคนขโมยรถค่ะ ค่ะ ฮะ ทะเบียนรถห้าสามสามหนึ่งค่ะกไก่ห้าสามสามหนึ่งปทุมธานีค่ะคุณตำรวจรีบมาด่วนเลยนะคะมันไปแล้วค่ะคุณตำรวจ ค่ะค่ะ
เออ คุณเมย์ครับผมเอาผลไม้แล้วก็ขนมมาฝากครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
ตอนนี้รถคันเก่าผมซ่อมแล้วก็ย้ายไปจอดไว้ที่บ้านแม่ผมนะครับส่วนคันใหม่เนี่ยผมก็จอดไว้ในโรงรถบ้านผมเรียบร้อยไม่มาจอดเกะกะหน้าบ้านคุณเหมือนเมื่อก่อนๆนะครับผมต้องขอโทษด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะฉันไม่ถือสา
ผมเนี่ยไม่น่าเชื่อคำพูดของโจรเลย มันบอกว่าผมถูกทั้งๆที่มันผิดน่ะ
อืม
มันบอกว่าให้ผมจอดรถหน้าบ้านคุณ มันจะได้มาขโมยรถผมได้ง่ายขึ้น เฮ้ยผมผิดเองที่เอาเปรียบคุณ ผิดที่ไม่มีมารยาท และแถมยังคิดว่าตัวเองถูกอีก เจอแบบนี้ก็สมควรแล้วล่ะ โชคดีนะครับที่คุณน่ะเห็นเหตุการณ์แล้วก็โทรแจ้งตำรวจไว้ได้ทัน ผมก็เลยได้รถกลับคืนมา ต่อไปนะครับผมสัญญาว่าจะจอดรถให้เรียบร้อย ไม่มาเกะกะหน้าบ้านใคร ถ้าผมเชื่อคุณแต่แรกอะ ซ่อมรถในบ้านให้เรียบร้อย แล้วก็รถคันใหม่จอดไว้ในบ้าน ก็คงไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมนี่มันผิดจริงๆเลย แย่จริงๆเลย
เรื่องมันแล้วไปแล้วช่างมันเถอะค่ะ อย่างน้อยเนี่ยคุณก็ได้รู้ว่าเพื่อนบ้านคนใหม่จอมปลอมคนนั้นน่ะเป็นคนร้าย ถือว่าเป็นบทเรียน หลังจากนี้ถ้าคุณปรับปรุงตัวใหม่อ่ะ ถ้าคุณคิดได้แบบเนี้ยฉันก็ไม่โกรธคุณหรอกค่ะ
ครับยังไงผมก็ต้องขอบคุณคุณเมย์มากนะครับ มีอะไรให้ผมช่วยเนี่ยบอกได้เลย ต่อไปผมจะเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของคุณ ผมสัญญาครับ
ค่ะอืม อื้อหือซื้ออะไรมาให้คะเนี่ย
เยอะเลยนะครับ อันนี้ก็น่าอร่อยนะครับ อันนี้กินได้
ขอบคุณค่ะ